ถือเป็นนักแสดงเจ้าบทบาทคนหนึ่งของวงการนะคะสำหรับนักแสดงหญิงน้ำฝน สรวงสุดาค่ะ มักจะได้เห็นเธอบ่อยๆในบทบาทของคุณแม่ ซึ่งตัวพี่น้ำฝนเองเนี่ยบอกว่าการเป็นนักแสดงต้องสามารถรับได้และแสดงได้ให้ทุกบทบาทที่ได้รับมา อย่างการรับบทเป็นคุณแม่พี่น้ำฝนก็ไม่เคยเกี่ยงนะคะ เพราะเชื่อเสมอว่าทุกตัวละครที่ได้แสดงล้วนแล้วแต่มีความสำคัญทั้งนั้น พี่น้ำฝนเนี่ยจริงๆรับบทคุณแม่ตั้งแต่อายุ ยี่สิบ กว่าค่ะ ในละครเรื่องแรกแม่เลี้ยงคนใหม่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ นะคะ เธอก็มองว่าตอนนั้นเนี่ยอายุตัวเองก็ยังถือว่าน้อยแหละ แล้วก็แทบไม่มีประสบการณ์การเป็นคุณแม่มาก่อนด้วย ก็เลยจำเป็นต้องทำการบ้านอย่างหนัก เรียนรู้จากคนรอบข้างค่ะ รวมไปถึงเพื่อนสนิทที่มีครอบครัว เพื่อให้สมบทบาทคุณแม่ที่สุด จนหลังจากนั้นค่ะ ผู้จัดละครหลายเรื่องต่างพากันส่งบทคุณแม่มาให้พี่น้ำฝนอ่าน แล้วก็เชิญให้เธอแสดง ทำให้ตลอด ยี่สิบ กว่าปีที่ผ่านมานี้ไม่แปลกใจเลยค่ะ ที่คนจะจดจำพี่น้ำฝนในฐานะบทบาทคุณแม่ในละครทีวีค่ะ
การแสดงทุกอย่างบริบทต่างๆ ความสัมผัสหรืออะไรทุกอย่าง มันจะทำให้เราเราไม่ได้มา ตะขิดตะขวงว่าอุ๊ยนี่คือเรา นี่คือตัวละคร เมื่อไหร่ก็ตามที่โจทย์จะเป็นแม่ สัญชาตญาณของคนเป็นแม่ นั่นคือสิ่งที่เราต้องเข้าให้ถึง น้องก้าวจิรายุลูกคนแรก ตอนน้องเด็กน้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะดูตอนนี้น้องก้าว <laughs> ค่ะ แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นแม่อะไรก็ตาม สิ่งหนึ่งที่ฝนรู้สึกว่า เป็นสิ่งที่ท้าทาย เมื่อเราเล่นเป็นตัวละครนั้นเป็นแม่ และเราส่งให้กับคนที่เล่นเป็นลูก และเขาเชื่อเราได้ นั่นคือถือว่าฝน fulfill fulfill สำหรับตัวเองในการเล่นอะไรอย่างเงี้ย ฝนก็เลยเป็นคนไม่ติด เพราะว่าเราไม่ได้เป็นคนที่แบบดูเด็กอะไรอย่างเงี้ย เราอาจจะไม่ขึ้นกล้อง <laughs> เวลาออกกล้องอาจจะดูมีความเป็นผู้ใหญ่ ด้วยความแบบหน้าเรานิ่ง ถ้าเราไม่ยิ้มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ต้องยอมรับก่อนว่าโอเค โดยโดยภาพรวมของเราจะมีความคล้ายๆว่าโตกว่าวัย
เห็นว่ารับงานแสดงในวงการมานาน แต่จริงๆแล้วพี่น้ำฝนค่ะ เรียนจบปริญญาตรี สาขาวิชาบรรณารักษศาสตร์ และสารนิเทศศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษมนะคะ แม้ว่าใบปริญญาที่ได้มาจะไม่ได้ต่อยอดในสายอาชีพที่ตั้งตั้งใจไว้ตั้งแต่เด็ก แต่พี่น้ำฝนบอกว่าความรู้ที่ได้จากการเรียนสาขาบรรณารักษ์ สามารถนำมาปรับใช้กับงานแสดงได้เหมือนกันค่ะ
อยากมีผมงาม ผมสวย สุขภาพดี
เออไม่ได้ใช้วิชาชีพที่เรียนจบมาเลยค่ะ
เออเสียดายไหมแบบเนี้ย
เออ ไม่ได้เสียดายเพียงแต่ว่าเซอร์ไพรส์ในชีวิตมากกว่าว่าไม่ได้คิดว่าจะได้เป็นนักแสดง
อา
แล้วก็เป็นวิชาที่ไม่ได้เรียน เพราะฉะนั้นนี่คือแบบ
อืม
มันคือเขาเรียกอะไรนะตำราชีวิตเล่มใหม่ที่แบบไม่มีสูตรอ๋อ
อืม เออ
โลกของความเป็นจริงแล้วที่ฉัน
ค่ะ
ฉันต้องเล่นยังไงฉันต้องอะไรยังไงนี่คือ
ใช่
คือชีวิตจริงอ่ะคือสนามของชีวิตจริงๆอะไร
ชีวิตนักแสดงต้องสวมบทเป็นคนอื่นมาโดยตลอด ทำให้พี่น้ำฝนบอกว่าการที่โควิด สิบเก้า เข้ามาเปลี่ยนวิถีชีวิตเดิมออกไปแบบนี้ ทำให้สองปีที่ผ่านมาเธอได้อยู่กับตัวเองมากขึ้นค่ะ และได้อยู่กับความรู้สึกของตัวเอง รวมถึงได้เรียนรู้ว่าชีวิตไม่มีอะไรแน่นอน และมักจะมีเรื่องให้เซอร์ไพรส์ตลอดเวลาเลยค่ะ